สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวนัย Channel นะครับผม วันนี้ผมจะพาพี่ๆมาทำปาท่องโก๋สูตรดั้งเดิมนะครับผมไม่ได้ลงคลิปไปนานแล้วครับ จะเป็นยังไงไปดูแล้วครับ ก่อนที่พี่ๆจะไปดูนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปกันเลยครับ หลังจากที่เราหั่นนะครับผมหั่นเป็นตัวแบบนี้แล้ว เราจะเอาน้ำนะครับผมน้ำใส่เพื่อว่าให้มันติดกันนะครับ ใส่พอดีนะ ใส่น้อยไปเดี๋ยวมันไม่ติด หลังจากนั้นนะครับเราเอามาประกบกันเลยครับผม โอเคครับผมทำก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูขั้นตอนที่เราลงกระทะเลยครับผมว่ามันจะเป็นยังไงก่อนที่เราจะเอาลงกระทะนะครับผมเช็คดูน้ำมันนะครับอุณหภูมิว่ามันได้แล้วหรือเปล่าถ้าอุณหภูมิได้แล้วเราก็เอาลงกระทะได้เลยครับผม สังเกตนะครับเวลาเราลงกระทะแล้ว ดูนะ พอมันพองมันจะแตกตัวแยกออกจากกันนะครับเราสังเกตดูว่าอันไหนมันแยกออกจากกันแล้วก็กลับให้ทันนะ ถ้าคนไหนที่อยากได้สวยๆนะ กลับให้ทัน ถ้าไม่ทันมันก็จะแตกนะครับผมมันจะแตกเพราะว่าบางอันก็จะ แยกออกจากกันนะบางอันก็มันจะมันก็จะอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม พี่ๆเข้ามารับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่ารับชมจากที่ไหนบ้างครับผม มี เอฟ ซี ที่อยู่ใกล้ๆไหมครับ ตอนนี้ผมอยู่ ปทุมธานีครับผม อยู่ ธัญญาครับผม อยู่ลำลูกกา อยู่ลำลูกกาคลองสองครับ เมื่อก่อนพิกัดอยู่ดอนเมืองครับผม ตอนนี้ย้ายมาลำลูกกาแล้ว เดี๋ยวผมจะตัดคลิปนะครับผม จะตัดไปตอนที่มันสุกแล้วนะ แต่ถ้าจะรอมันนานครับผม โอเคนะครับ โอเคครับพี่ๆเป็นไงครับผม เป็นยังไงก็ฝากพี่ๆคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าเราทำเป็นยังไงครับผม ถ้าอร่อยหรือว่ายังไงก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ